โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของการตรวจงานนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ C350e นะฮะก็เป็นรถสีดำนะที่มีการใช้งานมาก่อนที่จะมานำมาเคลือบแก้วนะฮะสำหรับคันนี้นะเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับชุดสวดต้องสุดนะครับเราอยากจะพามาดูกันด้วยข้างนอกเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราพามาดูข้างในก่อนนะครับ พามาดูกันข้างในนิดนึงก่อนเพื่อจะได้รู้ว่า ตัวรถเนี่ยเรียบร้อยเพียงใดนะครับสำหรับวันนี้อาจจะมีการไลฟ์สดเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าจะมีในส่วนของ2คันมีคันนี้กับคันอีกคันหนึ่ง Fortuner แต่ว่าคันนี้อยากจะให้ดูนะครับทั้งภายนอกและภายใน รถเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดี๋ยวจะพาออกไปดูกันข้างนอกตรวจงานถ้าเรารถสีดำนะ ถ้ามีโอกาสได้ดูกันข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดมากๆนะครับแล้วทางทีมงานเราก็จะไปตรวจงานกันด้านนอกด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะทำไมรถสีดำต้องตรวจงานกลางแจ้งนะฮะสำหรับการตรวจงานกลางแจ้งจะเห็นตัวอย่างแล้วนะครับในช่วงเช้าช่วงสายๆนะสำหรับรถ Fortuner นะครับที่เดี๋ยวผมขอปรับไปเป็นกล้องหน้าก่อนFortuner นะครับที่เมื่อเช้านะตอนนี้เป็นสีดำอีกคันหนึ่งอันนี้คันนี้จะเป็นสีดำจะออกไปตรวจงานนะด้านนอกพาไปดูกันเลยครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปส่งงานกันด้วยนะครับวันนี้พามาดูกันสำหรับสีดำนะครับอันนี้พามาดูที่หน้าด้วยจะได้รู้ว่าเรา เป็นยังไงเฮ้ย ยังงงๆกับกล้องนิดนึงนะครับวันนี้จะดูค่อนข้างสว่างนิดนึงนะครับ อีกสักครู่นะครับนั่งพักก่อนครับอีกสักครู่เลยอีกสักครู่เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมขอตรวจงานก่อนยังไม่ได้ ยังเปิดได้เลยครับเปิดได้เลยครับพี่ ครับผม โอเคลูกค้าอีกคันหนึ่งมาแล้วที่พามาดูรถอีกคันหนึ่งนะเพื่อมาดูการตรวจงานด้านนอกนะเพื่อเห็นถึง สภาพแสงที่ชัดเจนเลยส่องหน้าตัวเองหน่อยแล้วก็หลายๆคนคงอยากเห็นหน้าผมด้วยนี่ฮะจะมาดูงานด้านนอกเลยนะครับว่า เราจะเห็นเลยนะมีคราบน้ำยาอยู่คราบน้ำยาพวกนี้จะต้องมาเก็บงานกันด้านนอกก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่า น้ำยาเนี่ยเรียบร้อยสวยงามไหมนะครับเดี๋ยวผมพากลับไปดูกล้องหน้านะ อัง สำหรับโอ้เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยนะตอนนี้เราพามาดูตรงนี้แล้วนะครับไม่ โชคดีเหมือนกันมีเมฆบังพอดีอ่ะนะก็ได้เห็นเลยว่ามีริ้วของน้ำยาอยู่นะครับในบางส่วนนะครับแล้วก็สีดำอย่างที่ผมแจ้งนะครับถ้ามีโอกาสโชคดีได้ดูงานกลางแจ้งเนี่ยสีดำนะครับจะเห็นได้เลยว่า มีรอยตรงไหนริ้วรอยเกิดขึ้นตรงไหนอะไรยังไงเราจะเห็นหมดเลยทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็ ริ้วรอยแทบจะไม่ค่อยมีจะมีแต่แค่คราบน้ำยานะครับคราบน้ำยาตัวนี้เป็นเมกาทางฝั่งนี้มีเนี่ยฝั่งนี้มีด้วย เมกาเซรามิกโปเห็นไหมจะมีน้ำยาของการเช็ดไม่หมดเช็ดออกไม่หมดแต่ว่าค่อนข้างเช็ดละเอียดนะครับเดี๋ยวไอ้รอยพวกนี้เดี๋ยวเวลาเราเคลือบเสร็จเราอบอินฟราเรดเสร็จนั้นเราก็จะเห็นด้วยว่าจะมีรอยตรงไหน น้ำยาตรงไหนให้เก็บให้เช็ดอีกนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการตรวจงานโชคดีนะครับที่มีแดดนะครับถ้ามีแดดเราก็จะสามารถตรวจงานกันได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับคันนี้ก็อีกเป็นหนึ่งคันนะครับ ประตูฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เยอะเลย ฝั่งนี้เยอะมากเนี่ยเห็นนะมันจะมีน้ำค่าน้ำยาอยู่ นี่ครับสำหรับใครที่นะครับดูวิดีโออยู่ตอนนี้นะฮะดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับให้มาดูทำไมนะครับสำหรับงานพวกนี้สำคัญมากนะเวลาตรวจงานกลางแจ้งเราจะเห็นนะฮะงานทุกอย่างนะครับน้ำยาทุกอย่างที่เราเช็ดไม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบแก้วที่ไหนก็ตาม ข้อดีนี่ตรงนี้ทั้งวงเลยเนี่ยตรงนี้ทั้งอันเลย เนี่ยตรงนี้ทั้งอันเลยนี่ เราจะเห็นทันทีครับว่าเราเช็ดงานไม่หมดนะครับและน้ำยาพวกนี้นะครับถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะแบบเช็ดไม่ออกในภายหลังเพราะฉะนั้นการตรวจงานสำคัญอย่างยิ่งฮะที่จะให้รู้ว่าน้ำงานชิ้นนี้หรืองานที่เราทำอยู่เนี่ยมีความเรียบร้อยสวยงามขนาดไหนนี่อีกสักครู่หนึ่งพระพิรุณกำลังจะมอบแสงแดดให้เราได้เห็น ผลงานกันอีกหนึ่งครั้งนี้เอาแล้วแดดมาแล้วนะฮะชอบมากๆเลยนะฮะแดดอย่างนี้นะครับจะทำให้งานเราอ่ะมีประกายมากขึ้นอีกที่เห็นพร้อมกันนะจะเห็นเป็นประกายมุกนะฮะสวยงามมากๆสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับประกายของเขาจะออกเป็นสีทองเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วแล้วนี่โอเคเรามาดูมุมนี้นะฮะเห็นไหมโอ้โห เงาสะใจนะครับ อย่างที่เห็นนะครับสำหรับ งานทุกคันนะครับเราจะไม่ปล่อยนะครับให้มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับเรื่องของริ้วรอยนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่เหลือไว้นะฮะแต่ถ้าจำเป็นรอยไหนเป็นลึกๆมากๆเนี่ยอาจจะต้องเก็บไว้ในการทำ maintenance ในครั้งต่อๆไปเราก็จำเป็นจะต้องเหลือไว้บ้างนะครับการตรวจงานกลางแดดนะครับทำให้นะครับงานออกมาได้ดีที่สุดนะเพราะว่าหนึ่งเราเห็นทั้งภายในห้องที่ทำงานแล้วยังเห็นข้างนอกอีกนะครับซึ่งเป็นการย้ำแล้วย้ำอีกนะครับแล้วก็ตรวจ recheck แล้ว recheck อีกเพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะครับผมไม่ทราบว่าที่อื่นเขาจะทำกันยังไงนะฮะแต่ว่าที่ร้านเรานะเราจะทำกันอย่างนี้ทุกๆคันไปนะครับเพื่อให้งานออกมาได้สวยงาม น่าดูชมนะครับความแตกต่างของงานของเรานะครับที่แตกต่างที่อื่นก็เฉพาะอาจจะเป็นอันนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยแสงแดดนะครับ อากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ที่ เข้ามาทำกันนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผลงานการเคลือบแก้วของทางร้านเราจะมีความละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตรวจงานที่ตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ ในบางคันคันหนึ่งจะมีอยู่ทั้ง3 4 5 คลิปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ตัวงานของคันนั้นน่าจะมีมากขนาดไหน แต่ว่าคันนี้จะบอกได้เลยว่า มีระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งอย่างที่ท่านเห็นนะฮะจะเห็นว่าเป็นป้ายดำเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าใช้มาสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีรอย คันนี้บอกเลยว่าขัดประมาณ2รอบนะฮะรถของพี่เมย์จะบอกว่าคันนี้เดี๋ยวอบ อยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยนะครับแล้วลูกค้าจะมารับวันจันทร์ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยแล้วดูดิความสวยงามเวลาเขาเล่นแสงนะครับเห็นไหม ถ้าขัดไม่ดีนะครับ ถ้าขัดไม่ดีหรือขัดไม่จบไอ้พวกแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะเห็นเป็นสวิลบนท้องถนนบนท้อง บนผิวสีรถเลย นะครับอันนี้คือเอามาโชว์ให้เห็นนะจะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นการตรวจงานนะครับ จะไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเคลือบแก้วที่ไหนก็ตามนะใช้การตรวจงานกับกลางแจ้งเนี่ยรับรองได้งานที่ดีแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าทางตัวผู้ชมเองนะครับ ก็อันนี้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ถ้าเห็นริ้วรอยเนี่ยก็ให้ทางร้านไขก่อนที่จะรับงานนะครับ โอเค เข้าได้เลยนะฮะตอนนี้นะฮะจะบอกว่าอากาศร้อนจริง ๆ นะครับ ยังไม่ทันเข้าสู่เดือนเมษาเต็มๆเลยนี่เดือนมีนาต้นเดือนเองนะฮะร้อนนะครับ ก็เริ่มมีฝนในบางพื้นที่นะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็ ใกล้ทำการเข้าห้องอบแล้ว ตอนนี้ในส่วนห้องอบเนี่ยผม จะขอตัดเลยนะตอนนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวผมขอไปไลฟ์สดกันอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับรถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวผมขอส่งงานตรงนี้ก่อนเลยวันนี้สวัสดีครับ